นี่ก็คือbandai pokepla เบอร์ 39 solgaleo นะ โดยที่ตัวเนี้ยถ้าดูไกลๆนะมันก็สวยงามดีอยู่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะมันมี detail ที่น่าขัดใจอยู่เยอะนะ ก็จะอธิบายให้ฟัง เราก็มาเริ่มจากส่วนหัวนะ ก็คือมันขยับแผงคอขึ้นลงนี้ได้นะ ตรงนี้ก็ได้นิดหน่อยนะ ส่วนคอเนี่ยก็ต้องค่อยๆขยับดีๆนะ นี่มันจะขยับขึ้นลงนี้ได้นะ ขาหน้าเนี่ยเขาสามารถที่จะขยับอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ขยับข้อศอกตรงนี้ได้ แล้วก็หมุนเท้าได้นิดหน่อย แต่ว่าขาหลังค่อนข้างน่าเสียดายนะเขาเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้เลยบิดอะไรไม่ได้ หางก็กระดิกได้แค่นี้นะ สิ่งที่ตัวนี้มันน่าผิดหวังก็คือการแบ่งสีนะ จริง ๆ แล้วก็คือคุณคิดเงินเพิ่มหน่อยก็ได้ แล้วก็แบ่งสีสีส้มหรืออะไรเงี้ยมาให้ก็ได้นะ อันนี้เป็นสติกเกอร์หมดเลยนะ ก็ไม่ค่อยดีอ่ะ อย่างหางตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ ซึ่งมันเลยไม่สวยแบบสุดท้ายสติกเกอร์มันก็หลุดๆลอกๆออกมานะสำหรับใครที่ทำสีเก่งๆนะ เจ้า solgaleo ตัวนี้ก็จะต้องสวยมากแน่นอนนะ ดูตามลิงก์ได้เลยนะ